สำนักงานรถแห่ตั้งอยู่ที่ บ้านหนองบก ตำบลเมืองเสือ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
สวัสดีนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ซีทุกคนทุกท่านนะครับผมจะเจอกับเรากับช่องพลายใบบุญนะครับผมโอ้ตอนนี้
จังหวัดมหาสารคาม เรียบเรียงสีประสานโดย
ใบบุญมาแล้
อาจารย์ตรีจากเมืองมหาสารคาม
วมากับท่า สุดยอด
ของสมัย
อันนี้มาเปิดงานแล้วเปิดงานโอ้ปัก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 ด้วยนะครับผม
ณช่วงนี้ขอมาเด้อพี่น้องทุกท่าน เข้าสู่ความสนุกสนานในรูปแบบรถแห่วาไรตี้คอนเสิร์ต ขอบคุณช่องยูทูบพี่รถแห่
ดูใบบุญของเราตอนนี้โอ้โห
นี่คือผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทางทีมงานรถแห่
วันนี้ก็มาแห่งานที่ บ้านน้ำอ้อมนะครับผม
พรวิสารสาวกดนุ่มนิ่มเกิดที่หนึ่ง
อำเภอพยัคฆ์นะครับผมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญเพื่อนสูงเกียรติเย็นเกียรติสี
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พบและสัมผัส
เฮ้ย เออ
การแสดงดนต่รีสด
นี มากับน้องบอบุญด้วยนี่อ๋อเดี๋ยวเจอบอบุญครั้งแรกด้วยนะครับผมนี่
ด้านหน้ารถแห่พรวิสารสาวณโอกาสนี้ เชิญครับ
น้องใบบุญมาเจอน้องบอบุญครั้งแรกด้วยนะครับดูเต้นเต้นเต้นให้ดูแล้วเฮ้ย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 โอ
ช่วงนี้ครับผมโอกาสเรียนเชิญครับผมพี่น้องที่ได้บัตรและกันในของออกมาร่วมสื่อสารกับทางทีมงานรถแห่พรวิสารสาวแล้วกันนะครับ
้เต้นแข่งกันแล้วทีนี้จะเต้นแข่งกันแล้วครับผม มาแล้วใบบุญมาแล้ว
ขอบคุณสำหรับ
วันนี้บอบอเจอบอบอ
เจ้าภาพนะครับผมที่มาร่วมใจทีมงานครับผมของเรานะครับผมมาสายการสายการนำไปเลยกันแล้วกันครับผมขอให้เจ้าภาพจงเจริญเจริญ
นะครับ โอ้แต่พี่ใบบุญตัวใหญ่กว่าเยอะเลย จะไปเบียดเขาแล้ว
คิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาลำดับด้วยความสามารถใครเถิดใครด้วยเกิดสุขสุขสุขวัน้เด้อพี่น้องเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ ใบบุญ เปิดงานแล้วเปิดงานแล้ว
ความสุขทุกอย่าง เราไม่เคยเป็นของขวัญจากลูกหลาน
ครับดูไม่ไม่ชมน้องแล้วนะครับผม
ของกันที่ป่าลูกหลาน สุขสำราญที่เจริญใจ
เช็ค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 แล้ว โอ้
ของสายเส้นกระบวนการต้อนรับอีกสักครู่ครับ
ดูดูความน่ารักดูความน่ารักโอ้ นะครับดูโอ้
เอาจ้าพี่น้องจ้า
น้องเล็กน้องเล็กน่ารักมากเลยนะครับดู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  นี่ครับ ด้านนี้ก็มันเช่นกันนะครับผมด้านนี้ นี่ใบบุญก็มันเช่นกันด้านนี้ เฮ้ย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  เฮ้ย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 มาแล้วงานนี้ใครจะมันกว่ากันนะครับผมบอบอปะทะบอบอนะครับใบบุญปะทะบอบุญเอ้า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 นี่ใบบุญไม่ยอมแพ้แล้วโชว์สเต็ปแล้ว เฮ้ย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  โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เก่งมากเก่งมากเก่งมากลูก วันนี้มีทั้งหมดสี่เชือกนะครับผมพ่อพายดงเสกแล้วก็ อ่าแม่พังอีกเชือกหนึ่งเนาะทีมงานมัทราชมาสองเชือกกับช้างเด็กนะครับผม พ่อเสกก็มากับใบบุญ เฮ้ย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  มาแล้วมาแล้วสุดหล่อมาแล้วโอ้ตอนนี้ดูว่าใบบุญสเต็ปใบบุญเฮ้ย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 มันมากมันมากมันมากตอนนี้เฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้ดูสเต็ปเขาสุดยอดสุดยอดสุดยอด มันก็เพื่อนเลยใบบุญมันก็เพื่อนเลย โอ้ได้รางวัลด้วยได้รางวัลด้วยทีนี้อ่ะดีใจใหญ่เลยทีเนี้ยโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วทีนี้ใครจะมันกว่ากันนะครับตอนนี้โอ้โห
ทีมงานในรูปแบบของรถแห่ว่าเรื่องที่เขาสร้างจาก
สนุกมากสนุกมากสนุกมากโอ้โหดู
อะไรครับพี่น้องจัดให้รูปแบบทัศมัย
สนุกมากเลยน้องก็น่ารักมากเลยนะครับนี่จิ้มลิ้มเลย
รถแห่ที่มาเป็นที่
โอ้
ได้เห็นนะครับพี่น้องของสมบูรณ์นะครับพี่น้องครับ ทีมงานช่างภาพส่งเสียง
อ่ะโชว์หน่อยบุญโชว์หน่อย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  สนุกมาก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  เออเดี๋ยวไปหอมแก้มน้องเฉยเลยนะครับผม
เอาจากครับพี่น้องครับผมรถแห่ที่บ้านกระบงมอดที่สิบเป็นไต้สิบไต้แห่และยาวกับทางที่งานรถแห่ของวิสานสาวเรื่องเรียกเสียงสารโด อาจารย์เดินตุ่มจัดตัว เดียวหาช่องบังในเป็นประเด็นยามเลือกลงมาเลือกในแต่พักได้จากที่บ่มองเขาไม่ไม่ยอมอยู่บังไปแห่ใจแม่ซื้อพลังเสียใจดีมันจึงเรียกเรา บอกหักเลย ไม่เคยเกิดอยู่ในทางสายตา
กวักกวักใหญ่เลยนะครับผม นี่ใบบุญก็มารอรถแห่นะครับผมวันนี้ไม่ได้เดินแห่ด้วยนะครับผมวันนี้มารอเต้นนะครับมารอเต้น นี่รถแห่อยู่นี่นะครับผม วันนี้ใบบุญไม่ได้ไปเดินแห่ในขบวนเขาด้วยนะครับ วันนี้ใบบุญรอเต้นหน้ารถแห่เลยนะครับผมนี่รถแห่กำลังมาแล้ว
ได้มาพบคนงามแม่สาวแม่โอสาวแม่บ้านนา
เดี๋ยวมาชมตอนเต้นเลยนะครับ
แม่ก็ห่วงอยากเดินควงก็ยังถือไม่ทางเมื่อจังได้เบิ่นสิคิดสงสารเรียกนักการบ้านคอยสิขัน
มาแล้วครับใบบุญมาแล้วตอนนี้ ดูครับดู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  เฮ้ย เฮ้ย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 โอ
อาสา
้ เก็บรางวัลนะเก็บรางวัลนะเร็ว
เอาบ่น้องกันนะคงทั้งอายพ่อตาแม่นายเอาเป็นลูกเคยละ
อ่าเก็บรางวัลด้วยคุณแม่จะได้ให้รางวัลแล้ว
ของเราก็ได้แถมอีกในไทยนาเรียกนักการหาว่าต้องเห็นอะไร
เฮ้ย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 โอ้
ลูกสาวลามาบุญมาก่อนละน้องพี่น้องแม่พ่อก็เอาอกเข้าใจ
เต้นปะทะกันแล้วโอ้
ลูกสาวลาอนาคตคงสดใส ขันแม่นไว้ใดเป็นสวรรค์
ดูนะครับมาทำร้ายข้าวของเขาอีกแล้ว ดูครับมาทำร้ายข้าวของเขาอีกแล้ว อันนี้หักมานี่โอ้โหไม่กินนะครับผม จะไปหักเล่นเรื่อยเลยนะครับดูนะครับ กินให้หน่อยกินให้หน่อยกินให้หน่อย อ่า ไปไหนล่ะเขาจะไปไหนนะดูเขาไปคนเดียวเขาเลย เออเขาไปคนเดียวเขาเลยนะครับเดินเล่นคิวไปเลย
พี่ตื่นเสียงงานหลงมักเมียเขาในช่วงนี้ครับผม
โอ้ดูไปบนโชว์สเต็ปแล้วครับนี้
อยู่นอกสายตา มันอาสาเบิ่งแง
ดูท่าดูท่าดูท่า
ลูกเต้า
เต้นเต้นเต้นรถแห่แล้วใบบุญเต้นรถแห่แล้ว
สวยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่หายกะเสียว เรื่องอดีตไอ้บ่เคยเว้ายินดีหับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว
ยางเลยครับยางเลย ตอนนี้ก็เต้นรอ
หลงหักเมียเขา
นะครับผมไม่ได้ร่วมแห่ด้วย
ทั้งเว้ากะยานคนได้ จับต้องแต่เกิดกิน ความความเหงา บัญญา ดังลัง
เดี๋ยวมาโชว์สเต็ปแล้วครับตอนนี้
สีเป็นรักเอกรักบอกไปก็ทำได้ไงดีว่าได้เขียวเกิดมาในสานี้สานี้สิมาอยู่มันเดินสิขอรักคนอยู่ดงเมืองป่า
สนุกใหญ่เลยนะครับสนุกใหญ่เลยนะครับตอนนี้
สะเดอเขียวเอ้ยที่ต้องการเธอให้เกิดมา ถึงเขียวหีสีดำเออเออ ถึงเขียวหีสีดำเออเออสีดำคือมือยังรักเธอ ใจ ไผว่าน้องขี้หายสำหรับไอ้บ่เคยได้ตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อหาจนเสียงเด้อน้องได้ยินเด้อบอกคืนมา หาไอ้สาลาที่เพียงกระทะกับของมันแหวนลอยบ่ได้เขียวมาเป็นแม่บ่พักน้อยชีวิตคอยคงหอยแล้วแม่นตาย ใจบ่งอเสียงลำไปส่งใจบ่งอเสียงลำไปส่งเหมือนกับที่ส่งขึ้นมาน้องอายจะไปมาหากันเขียวเท่านั้นเราเป็นหนึ่งในใจบ่มีใหม่มาแทนสำเขียวคนดี ผู้ดี เดอะแฟนอายเดอะแฟนอาย
มาแล้วใบบุญมาแล้ว
เยอะ เยอะเยอะเยอะ บ่ทันได้มีผัวส่งเสียงนะครับ
โอ้ดูท่าดูท่าดูท่า
ส่งต่อนักร้องสาวสวยประจำทีมงานในช่วงนี้ครับผม
โอ้เต้นมันมากเต้นมันมาก สมกับฉายาเจ้าชายรถแห่ใบบุญสาวพันไร่นะครับผมโอ้โห สุดยอดสุดยอด มาแล้วนะครับเจ้าชายรถแห่นะครับผมวันนี้มาเต้นรถแห่โดยเฉพาะเลยนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวดูท่าดูท่า อันนี้แค่ออเดิร์ฟนะครับออเดิร์ฟนะครับผม บรรยากาศนะครับผม โอ้ดูไปบนเฮ้ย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  เอ้ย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  ดูท่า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 ด้วย เออเออเออดูครับดูเฮ้ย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  สุดยอดสุดยอดสุดยอดเออดูดูดู เออก็เท่ก็เท่ก็เท่เออ มันมากมันมากมันมาก ตอนนี้ทีมงานที่ไปเดินแห่ก็มาแล้วนะครับผม มาแล้วมาแล้วพ่อเสกก็มาแล้ว ไงไว้ โอ้ ไงไว้ โอ้กาไงไว้ ไปดูกันว่าใบบุญโตเร็วนะครับผม
ขออนุญาตจะข้ามครับพี่น้องครับ
โอ้ตอนนี้เขากำลังโปรยทานนะครับผมโอ้ดู ดูกำลังโปรยทานนะครับผม โอ้มาแล้วใบบุญมาแล้วนี่เฮ้ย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  โอ้ มีแดนเซอร์ด้วยนะครับผมโอ้ว้าว เดี๋ยวตอนนี้ใบบุญยังไม่สนใจเพลงเลยใบบุญเดินเดินเดินว่อนเลยครับผม โอ้เด็กด้านนี้นะครับผม เฮ้ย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 โอ้ ดูท่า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 เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออดู
รอบนี้สั้นๆแล้วกันครับพี่น้องครับ ไอ้จนทนได้บ่นะครับผมสำหรับเพลงไปกับผมยังให้มันเป็นสบายแล้วกันนะครับ
โอ้ใบบุญจะได้รางวัลอีกแล้ว
หัวใจตัวเองไปน้อง
โอ้ มันมากมันมากมันมาก โอ้ดูดูพี่ก็มาอยู่กับน้องเต้นโอ้มันมาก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  บอบอไหนจะมันกว่ากันบอบอไหนจะมันกว่ากันโอ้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  มันมากมันมาก โอ้ ยอดสุดยอดสุดยอดเลยนะครับผม
เอาจากพี่น้องจ้า รักษาตรงนี้ครับผมอดีตรักรักษาผู้ครับผมว่าพิเศษพิเศษผมมาคู่กันแล้วกันนะ
ใบบุญเต้นแล้วตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ น้องบ่อบุญไม่ยอมแล้วตอนนี้ เฮ้ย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 ใครจะเต้นมันกว่ากันนะครับผมโอ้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  โอ้โอ้โอ้ใครจะมันกว่ากันครับงานนี้
บ้านเรียนแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียนภาคเรียนได้ฟังดู ฉันหัวเศร้ามอง
สนุกมากสนุกมาก
เธอไปเรียนฉันไปหน้าหน้าสัง
ทั้งสองบอบอเลยสนุกมากครับผม
ทางต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องอยู่ดีส่วนน้องพี่มอง
โอ้
เลือใจ
เก่งมาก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  สุดยอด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 เลย
คิดถึงเขาแต่กี้เขาเล่นตัว ตัวไอ้นั้นก็เรียนอยู่ปสามตัว